บอกจุด นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ เอาอีกแล้วจอค้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยจอคือค้างเรื่อยแท้เนาะ จอคือค้างแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เกิดการจอค้าง เกิดการจอค้างแล้วพี่น้อง จอค้างจอค้าง สวัสดีค่ะพี่น้อง เหนื่อยมาทั้งวันพักผ่อนนอนหลับฝันดีนะคะ Good night โอ้ยเว้าเรื่องหาวก็หาวเอาหาวเอาล่ะพี่น้องเอ้ย อยากนอนคือกันล่ะนี่ก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสามล้านดวงใจ สามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อว่าเป็นกำลังแรงใจให้ <coughs> ขอบคุณผู้ติดตามค่ะ Hello everyone for watching thank you so much. สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <coughs> คือเสลดหลายแท้น้อเนาะ เสลดหลายแท้น้อ เข้าท่านี่เลย ท่านี้เลยเหรอเสือน้อย ไทยเสือน้อยท่านอน ไทยเสือน้อยท่านอนกัน ไปเอาเสียหน่อยทานอนกันพี่น้อง เอาเสือน้อยท่านอนก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปเอาเสียหน่อยท่านอนกันหน่อย <coughs> สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ยโทรศัพท์ก็เสียบไฟบ่เข้า <coughs> แบตเตอรี่บวมเสียบไฟบ่ค่อยเข้าพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> อันข้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อหกล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณทั้งหกล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมขอบคุณค่ะ ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆโทรศัพท์